ขั้นตอนการสอนเนี่ยละเอียดมากนะคะ
มั่นใจในการใช้ความรู้ไปประกอบอาชีพในด้านของความงาม
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอค่ะ
ชื่อหญิงค่ะ
ชื่อชมพู่
วันนี้มาเรียนคอร์สอะไรคะ
มาเรียนคอร์สนวดหน้าบริการดีค่ะมารยาทดี
ค่ะ ค่ะ
ตัวหญิงเองเนี่ยก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะเอาไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ
คืออยากหาอาชีพใหม่อะค่ะคิดว่าอยากจะนวดก็เลยลองดูว่าจะนวดอะไรดีจากนวดตัวมันก็หนักไปก็เลยคิดว่านวดหน้าดีกว่ามันหน้าเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ อยากฝากอะไรกับคนที่กำลังตัดสินใจไหมคะ
ทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้นะคะเริ่มต้นที่จะทำเริ่มต้นที่จะเรียนอะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลาแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดมีอาชีพที่2ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเพิ่มศักยภาพในตัวเรา
ก็แนะนำให้ทุกคนลองมาเปิดใจเรียนรู้กับคุณครูธัญนะคะ
ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแปลงว่าอาชีพนวดหน้าก็ดีนะคะจะได้ทำให้คนอื่นสวยด้วยแล้วก็ตัวเองก็สวยด้วยค่ะ
อืม